ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็ ฝากมา ชุดเดียวชอบ78และก็73 75 735ตัวเดียว7ก็เป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบด้วย ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ก็ฝากมา340 72 340 72ฝากมา2ชุด ก็ ขอบคุณอย่างมากไปต่อการเจ้านี้เลย สับสายฝากมาแนวทาง10หน่วยบนล่าง72 62 37 38 39 59ก็ฝากมา6คู่ เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ฝากมาคู่88 99 89 86 96 87 97 388 599 887ใบนี้ก็เป็นแนวทางของเก่ง ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง427 720 24 78 26 27 79เน้น84 20 ก็ฝากมาเด่น2มาต่อกันใบนี้เลย จับคู่2ตัวบนล่าง เจ้านี้ก็ฝากมารวม คู่61 62 71 49การ63 73 83 39ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ ก็ฝากมา1เจ้า1นะท่านฝากมา บน9 692 694รอง592 594 792 92 94 97ล่าง20 25 27ไปต่อกันเจ้านี้เลย ฝากมาตัวเดียว7ชอบ75และก็70 71 74 78 675 670 671วิน01 45 78การคู่79 84 85ต่อมาเจ้านี้เลยสตางค์น้องนุ่น ฝากมาชุดเดียว956 956และก็ฝากมา56 95 96คู่ล่าง64 54 64 54ต่อมาหนุ่มตาคลี ฝากมาวิ่ง3ชุด3 7 9 6ประตู ชุดเบิ้ล3 3 2 3 3 7 3 3 8 3 3 9ชุดรอง2 7 3 3 5 2 9 3 8มาต่อการเจ้านี้เลย ปวดตับ ปวดตับก็ฝากมา2กับ7บน5กับ2ล่าง ฝากมาบน5ฝากมาบน2กับ7นะแล้วก็ฝากมาล่าง5กับ2 ต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางบนล่าง ฝากมา0 3 8 7 3 8 0 2 3 7 2 3 3 8 3 2 6 3 9 3เด่น3ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เลยเนาะเณรแก้วนะฝากมา0 3 5 7 8 9นะ เป็นแนวทางเลขพวน0 3 5 7 8 9ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่1กันยานะท่านก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ไปต่อการเจ้านี้เลยลูกเกี้ยวล่างลาฝากมา คู่38 6 4 5 8 8 7 6 1 3 2 7 5 8 6 3 6 3 7ฝากมารวม10คู่ ต่อมาเจ้านี้เลยชุดสรุปบนล่าง6 2 5 6 2 0 3 2 5 3 2 0คู่2 0 2 5 2 9 6 0 6 5 6 9ฝากมารวม คู่2ตัวบนล่างแล้วก็ชุด3ตัว เจ้านี้ป้าม่วนนะป้าม่วนฝากมา2 8 1 0 1 5 9 8 1และก็ฝากมาคู่1 5 8 1 6 8 3 9เจ้าป้าม่วนก็ฝากมา อีกหนึ่งแนวทางด้วย ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่2ตัวบน05 06 07 08 35 36 37 38 45 46 47 48 55 56 57 58 85 86 87 88 95 96 97 98 ต่อมาเลยเจ้านี้น้อยคอนหวานฝากมาชุดบนล่าง ฝากมา450 856 561 369 154 และก็ฝากมา50 56 61 69 54 ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย